ในธุรกิจความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันมีอยู่เยอะมากนะฮะที่ประสบความสำเร็จและมันก็ยังมีอีกเยอะที่เก่งแต่ขาดโอกาสตลาดปล่อยแสงเองจริงๆก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเหมือนกับแพลตฟอร์มให้กับคนที่สามารถ จะแสดงตัวเองนำเสนอผลงานดีๆของตัวเองออกมาให้คนเห็นได้อย่างทาง TCDC เองเราไม่สามารถที่จะให้เงินใครหรือสนับสนุนใครในเชิงธุรกิจได้ธุรกรรมได้แต่เราสามารถสร้างโอกาสเราสามารถ offer โอกาสเขาได้ที่จะมาในงานปล่อยแสงอย่างเรา อย่างผลงานดีๆเนี่ยจริงๆมีเยอะนะฮะถ้าเอาตัวอย่างจริงๆมันอย่างจานอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมันจะเป็นแค่จานเปล่าๆแล้วก็มี ตัวหนังสืออยู่ข้างหลังนะฮะแล้วก็เพียงแต่เราเอามาเล่นเป็นกิมมิคฮะเราก็สามารถใช้จานได้เหมือนเดิมเราสามารถเพิ่ม message ที่เราจะ พูดหาใครก็ได้
สวัสดีครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่าผลิตภัณฑ์จานแสดงความรู้สึกนะครับ ที่มาของมันก็คือเนื่องจากสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วก็ คนจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันทำนองนี้ก็เลยอยากจะออกแบบ ผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะเชื่อมคนในครอบครัวให้อยู่ด้วยกันได้ด้วยความรักทำนองนี้ มันก็จะแบ่งเป็น4ประเภทคือชุดบอกรัก ชุดขอโทษ ชุดให้กำลังใจ แล้วก็ชุดเกี่ยวกับพระเจ้าทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ครอบครัวมันต้องเกิดขึ้น อย่างเช่นว่าเราอยากจะขอโทษคุณพ่อคุณแม่ทำนองนี้แต่เราไม่มีเวลาหรือไม่กล้าทำนองนี้บางทีการเตรียมจานไว้นี้ให้คุณพ่อคุณแม่ทานแล้วก็ให้เซอร์ไพรส์เนี่ยอาจจะเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่สามารถจะช่วย ได้ครอบครัวได้แต่ละจานเนี่ยมันจะมีคำพูดแต่ละอย่างอยู่ นี่คือหมวดให้กำลังใจ สมมติว่าครอบครัวที่บ้านคุณพ่อคุณแม่กำลังท้อแท้อยู่ทำนองนี้เราก็บอกว่าอย่ายอมแพ้นะ Don't give up แล้วก็ระบายสี Don't give up แล้วก็เตรียมจานให้เขาทาน เตรียมใส่กับข้าวเตรียมอะไรให้ปกติไม่ต้องบอกเขาแล้วเวลาที่เขากินข้าวหรือกินอาหารเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยลูกเรายังห่วงเราอยู่นะคนในครอบครัวยังห่วงอยู่มันเหมือนเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต